สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมช่องเดิมคนเดิมนะครับ ทุกคนอ่าไม่ได้อัดคลิปหลายวันนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะทุกคนก็นอกจากเล่นเกมแล้วนะ ก็มาตกแต่งหลังบ้านนิดหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็คือโฉมใหม่ของพี่นะครับ ในวันนี้เลยนะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะทุกคนเนื่องจาก เอ็ม บี เอฟ นะครับ ก็ อ่าหลายๆคนเนาะ เข้ามาแซวบ้างอะไรบ้างนะทุกคน เออ ไปกงกับไอ้นี่สาวๆ บี เอ็น เค นะทุกคน อ่ะ ก็เลยลองไป search ดูนะ <laughs> ประมาณประมาณว่าชื่อแก๊งเขานั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเลยเปลี่ยนไปนิดหน่อยละกันนะครับ ก็เลยเอาชื่อตัวเองมาใส่แทนนะ ก็เป็น MAIGAMING นะทุกคน โอเคนะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆด้วยละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนเก่าแล้วก็คนใหม่ๆด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe พี่ด้วยละกันนะครับ โอเคนะ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกมไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Rollercoin Season ห้านะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Season ห้าเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ ก็ อ่าไปที่บล็อกข่าวกันก่อนเลยดีกว่าเนาะนะครับ อ่ะบล็อกข่าวนะทุกคนก็อ่าเดี๋ยวพี่บอกนิดนึงนะครับ ไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็กดที่บล็อกตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไปอีกหน้าหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับบล็อกข่าวสิ่งที่จะพัฒนาในอนาคตนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนในอนาคตนะสามนะครับสามหัวข้อใหญ่ๆตรงนี้เลยนะทุกคนถ้าใครอยากจะอ่านแบบละเอียดเลยนะทุกคนก็เข้าไปอ่านกันได้ในบล็อกข่าวนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันคร่าวๆนิดหน่อยนะครับ ตามหัวข้อไปนะ โอเคนะก็สำหรับเรื่อง Rollercoin นะครับ อัปเดตเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้นะ มันแปลภาษาไทยแล้วมันดูทางการมากๆเลยนะทุกคน โอเคเนาะก็อ่าอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างละกันสำหรับเรื่องโบนัสนะครับ ก็คือเดี๋ยวเปิดให้ดูนะโบนัสนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ อยู่ที่อ่าแรงขุดของเรานะครับ นี่พลังขุดของฉันหรือ My Power นั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ต่อจากนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนโบนัสเนี่ย จะได้เฉพาะคนที่มีแรงขุดถาวรนะครับ อ่าแรงขุดที่ได้ฟรีจากการเล่นเกมนะครับ จะจะไม่ได้โบนัสบวกเพิ่มนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องการ drop นะครับ การ drop จากเกมนะของรางวัลหลังจากที่เราเล่นเกมจบแล้วเนี่ย เขาจะ drop แบบให้เราเนี่ยเขาได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้คิดว่านะ คิดว่านะทุกคนอ่ะแล้วก็นะครับอีกหนึ่งอย่างเรื่องการ craft นะครับ การ craft การอัปเกรดเครื่องขุดนั่นเองนะ ก็คือ อ่าเขาจะเพิ่มอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะ จนถึง Marketplace นะทุกคนก็จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับ แต่ก็ยังนะ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะสำหรับเรื่อง Marketplace นะครับ เรารอกันมานานมาก ๆ เลยนะสำหรับตลาดกลางนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่อัปเกรดเครื่องขุดรอไปก่อนละกันนะครับ ในช่วงนี้นะ รายละเอียดตามภาพนะครับ ทุกคนแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เข้าไปอ่านในบล็อกข่าวอย่างที่พี่บอกนะทุกคน อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะก็ นั่นแหละครับ Marketplace ที่พี่พูดเมื่อสักครู่นะทุกคน เดี๋ยวเขาจะมีการเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับ ก็ยังต้องรอกันต่อไปอยู่นะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราเนี่ย อ่า รอกันนะ หลายๆท่านรอนะทุกคนก็คือเหรียญ Matic แล้วก็เหรียญ Solana นะครับ จะเพิ่มนะครับ ระบบการฝากแล้วก็ระบบการถอนเข้ามานะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะทุกคนก็รอในอนาคตเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ นี่ก็เป็นแผนการนะครับ ทั้งหมดที่เขาจะทำในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ ต่อจากซีซั่นห้าใน week นี้นั่นเองนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดยิบย่อยนะ ไปอ่านกันเอานะครับ ในบล็อกข่าวนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับซีซั่นห้านะทุกคน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ก็อย่างแรกนะครับ ที่เป็นที่ อ่า แปลกตาของเรานะครับ ที่สะดุดมากๆเลยนะครับ ก็สีเหลืองนะครับ ในแถบเมนูนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะทุกคน นี่ ก็คือ part นะครับ อ่า part ซีซั่นของแต่ละซีซั่นนั่นเองนะ ซึ่งทำแปะเมนูไว้ก็เป็น อ่า ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะทุกคน เพราะว่าอะไรนะครับ ก็คือการที่มี e-pass นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะ ถือคิดได้เลยว่ากิจกรรมหลังจากนี้นะครับ จะมีเยอะมากกว่าเดิมแน่นอนนะทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันก่อนเลยเนาะ ส่วนอื่นๆเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้ว หรือทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยัง อ่า เพิ่งมาเจอนะครับ เพิ่งจะมาเล่นนะครับ ก็ไปดูใน playlist ได้นะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้ด้วยนะ ใครอยากจะเล่นก็กดลิงก์เข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ อ่ะ เรากดไปที่กันที่ e-pass นะครับ ก็ อ่า ประมาณนี้เลย ซีซั่นห้านะครับ ต้อนรับฤดูร้อนนะทุกคน ก็น่าจะเป็นบ้านเขาแล้วนะ <laughs> เพราะบ้านเราฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ โอเคนะ ก็ตรงนี้จะเป็นซีซั่นห้านะครับ เครื่องขุดก็น่ารักมากๆเลยนะทุกคน อยากได้บัตรผ่านสักหนึ่งอันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะครับ สำหรับบัตรผ่านกิจกรรมนะครับ นี่ เหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่จะลงทุนนะครับ ก็คิดทบทวนนะ ทำสติให้ดีๆนะครับ ถ้าเราไม่มีสติเนี่ย สตังค์เราก็จะไม่มีนะครับ อ่ะ ก็นี่เลยนะครับ ตามนี้ซีซั่นสี่พี่ก็ได้เติมไปแล้วนะ ก็ตอนนี้ไม่พอนะครับ เหรียญหมดนะ เนื่องจากไปสุ่มบล็อกกล่องมานะทุกคน เออ ไม่คิดว่ามันจะมาไว อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ อ่า ราคาที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะทุกคน เป็นราคาที่ อ่า ปลดล็อกลูกกุญแจอย่างเดียวนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ย เราต้องไปเล่นเกมนะครับ เราก็จะได้รับของรางวัลนั้นๆมา ส่วนอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ด้านขวามือนะ ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อาร์ แอล ที นะครับ ก็คือเราจะได้ของรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่าอันไหนคุ้มกว่ากัน คือคุ้มทั้งสองอย่าง อ่า คุ้มทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือง่ายๆอยู่ที่ตัวเราไหวแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่า อย่างพี่เนี่ยไหวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ตรงนี้แน่นอนว่าไม่ไหวแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันดูละกันเลย พี่จะคำนวณ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าเก้า ละกันนะทุกคน ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ราคาณวันนี้นะทุกคนนี่ ส สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ แต่พี่เติมไม่ครบนะครับในครั้งที่แล้ว เพราะว่าพี่มีเหรียญ อาร์ แอล ที อยู่แล้วนะทุกคน ก็เติมไปประมาณพันกว่าบาท เติมเพิ่มไปพันกว่าบาทประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่าคุ้มไหมนะครับ ในราคานี้ อ่า คุ้มในแบบฉบับของเรานะครับ ทำมาทำไม พี่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เล่นได้แบบว่าได้ทุนพอดีนะ ไม่ถือกับว่าได้กำไรมากมายนะ กำไรที่ได้ก็คือแรงขุดที่มันไม่ถาวรนั่นแหละ ที่เหลือไอ้แรงขุดถาวรนะคือทุนทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าดี ถ้ามี ถ้าพี่มีเวลามากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะ แต่ใครที่อยากจะ เอ่อ เอาตัวนี้เลยดีกว่า ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะทุกคนก็ดูแรงตัวเองด้วยนะครับว่า อืม กำลังเราพอโอเคกับเขาไหมนะครับ ก็คือ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สักครู่หนึ่ง ห้าห้าเก้า นะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็คืออยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ เกือบ สองหมื่น เลยนะ เป็นราคาที่ไม่ไหวแน่นอนอยู่แล้วสำหรับพี่นะทุกคน ใครไหวก็เติมไปเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะ พี่ไม่ได้จะแนะนำหรือชักชวนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาลงทุนนะทุกคน เว็บนี้สายฟรีเล่นได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินสักบาท เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้แล้วก็ถอนได้นะ อยู่ที่กำลังของเรานะครับ อยู่ที่ความขยันด้วย แล้วก็ความอดทนของเราด้วยนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ พี่ทำคลิปแยกไว้หมดแล้วนะทุกคน ก็ใครที่จะมาเล่นใหม่นะ ก็คือไปดูใน playlist ได้นะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราจะมาพูดกันเรื่อง season ห้านะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตัวนี้พี่จะมาเติมที่หลังนะครับ ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญนะ ตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง พี่จะเล่นอีกสักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมเข้ามาละกันนะทุกคน ถ้าใครอยากหาความขยันให้ตัวเองก็เติมไปก่อนนะ เออ มันจะได้มีความขยันให้กับตัวเองนิดนึงนะ เป็นแรงกระตุ้นนะ เอ้ย ฉันเติมไปแล้ว ฉันต้องเล่นให้ได้ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูของรางวัลนะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อ่า เล่นนะครับ อยู่นะ แล้วเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ แล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้นะ หลายท่านเลยนะครับ ก็ยังเห็นเข้ามามากมายนะว่าผมเล่นผ่านแล้วพี่ ทำไมผมไม่ได้มันเนี่ย เออ ประมาณนี้ อ่ะ ก็อย่างที่พี่บอกนะครับ เรายังไม่มีบัตรผ่านนะ เราก็จะไม่ได้ไอ้ตัวพิเศษตัวนี้ไปนะครับ ก็คือมันจะมีลูกกุญแจล็อกอยู่นั่นเองนะ ตอนนี้ยังไม่มีกุญแจล็อก ซึ่งพี่ก็ยังไม่เติมเหมือนกัน อ่ะ พี่ก็ผ่านไปตอนนี้ถึง พี่เรียกเป็นด่านละกันดีกว่าเนาะ มันจะได้พูดง่ายๆนะครับ พี่ถึงอยู่ที่ด่านสองนะ ตอนนี้ทุกคนด่านสองนะครับ ก็ อ่ะ สำหรับสายฟรีนะครับ ที่เราจะได้ก็คือมีคำว่าฟรีนะ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเราต้องไปซื้อบัตรผ่านกันมานะทุกคน ถามว่าบัตรผ่านคุ้มไหมคุ้มมากๆนะทุกคน คุ้มเกินคุ้มอ่ะ เออ ถ้าใครเติมนะ คุ้มเกินคุ้มจริงๆ แต่งบพี่ไม่ถึงนะ พี่ก็เล่นประมาณนี้แหละ ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ <laughs> ไม่ค่อยโลภนะพี่อะ เพราะพี่ไม่มีเวลาอยู่แล้วไง พี่ก็จะดูก่อนว่าแรงพี่ไหวแค่ไหนนะทุกคน กำลังมันไหวแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับซีซั่นห้านะว่าพี่จะเติมไม่เติมแค่นั้นแหละ โอเคเนาะ ก็ของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าซีซั่นห้าเนี่ย เครื่องขุดอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะทุกคน แล้วก็มีไอ้พวกที่ไปตั้งในตู้โชว์ด้วยนะ เออ ไอ้ที่ตั้งในตู้โชว์เนี่ยเราจะได้โบนัสบวกเพิ่มด้วยนะ แล้วก็พื้นห้องด้วยนะทุกคน พื้นห้องเราก็ได้โบนัสนะครับ นี่ อ่า พื้นห้องซีซั่นที่แล้วเนาะ เราได้จากฟรีเนาะ เขาให้เราฟรีนะครับ ส่วนซีซั่นนี้ซีซั่นห้านะครับ ก็คือ เราต้องมาเล่น เราต้องมาเล่นแล้วก็ไม่ใช่แบบใกล้ๆเลยนะ อยู่ตั้งสามสิบเอ็ดเนี่ย อยู่ด่านที่สามสิบเอ็ดเลยนะทุกคน ซึ่งใช้เวลาพอสมควร ครั้งที่แล้ว พี่เล่นถึงแค่ด่านสิบห้าเองนะ เออ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่จะไปทุ่มกับเกมไหนนะครั้งนี้ <laughs> โอเค ซีซั่นห้านะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ส่วน อ่า อย่างอื่นนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะ แล้วก็ซีซั่นห้านี้นะครับ ทุกคนจะมีนะ เออ เขาขยายเวลานะครับ ขยายเวลาให้เรานะ ตอนแรกเนี่ย แต่ละซีซั่นที่ผ่านมานะครับ มีเวลาให้เราอยู่ หกสิบ วันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ หกสิบ วันนะครับ รอบนี้นะทุกคน ซีซั่นห้านะครับ เขาขยายเวลาให้เราเนี่ย ถึง แปดสิบ กว่าวันนะทุกคน พี่จำไม่ได้นะ เว็บนี้เปิดมาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ เหลืออีก เจ็ดสิบแปด วันนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย ซื้อบัตรผ่านในช่วง เอ่อ ร้อยสิบเก้า เออ จำไม่ได้นะครับทุกคน แล้วเล่นไม่ครบก็มีนะ บางคนนะแบบขาดนิดเดียวอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าเป็นการดีนะที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เรานะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็สำหรับซีซั่นห้านะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะเล่นนะทุกคน คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็พร้อมวิธีการเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเครื่องขุดเนาะ วิธีเลือกซื้อเครื่องขุดนะครับ แล้วก็การเติมนะครับ การถอน ทำคลิปไว้ทั้งหมดแล้วให้เพื่อนๆในเพลย์ลิสต์นะทุกคนไปกดเข้าดูกันได้นะ อยากทราบรายละเอียดส่วนไหนนะ หรือนะครับ ใครที่อยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะไปไล่ตอบคำถามเพื่อนๆให้ครบทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนาะก็ก่อนไปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ละกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ